นั่นน่ะวะ
อิหยัง
เขาเว้ย เขาสีเขาเว้ย
มึงเอาไปขาย
แม่น ดู600
ถุงละ600
แม่น
เขาเพิ่น
เขาเพิ่นแม่
เขาเพิ่น
ขายซะ
ขายบ่ได้เขา
ขายนี่ก็ได้
เขาเพิ่นแหม
เขาเลย
เอาไปขายบ่ได้ดิ
ขายซะ300
300
แม่น
300เท่าไหร่จักสอบ
สองสอบ
สองสอบ
แม่น
สองสอบ300
แม่น
โอ้ ชีวิต เอ้า แม่นหยังคะเนี่ย
เอาเลย
อิหยังนะ เวรก็ต้องเข้า ข้าวก็ต้องกอง พลทหารจ่าสิบเอกตำรวจโทจัตวา
ข้างขวา
ชื่อว่าอิหยังเกาะ กอง ชื่อว่าอิหยังเกาะ
ชื่อว่าจ่าคมลมโชย
จ่าคม
ลมไม่โชย
จ่าคมลมไม่โชย
เอาด้ามหัว
ฮะ ไป
เออ
เป็นได มีความรู้สึกจั่งใดนั่น อันทหารอยู่ข้างหลัง
โอเค
บ่รู้แล้ว
ได้แคปชั่นแล้ว
กองข้าวแหม ที่นี่ทหาร แสนตำรวจโทจัตวา ทหาร อิหยังเกาะ ลมโชย โอ้ อิหยังเกาะ
ลมโชย มันลมโชย
จ่าคมลมไม่โชย กองข้าวด้วย กองข้าว เร็ว จ่าคม จ่าคมลมไม่โชย ชีวิต เวรก็ต้องเข้า ข้าวก็ต้องกอง ชีวิต ชีวิต เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ อิหยัง อิหยัง
เยี่ยม